พี่น้องที่ เคารพครับ ในวันนี้ต้องขออนุญาตใช้เวลา ก่อนอาจารย์หมอเขียวต้องมีภารกิจต่อ นะครับแล้วก็คง เมื่อวานนี้ก็เดินทางไปที่ UN เพราะอะไร เพราะว่าท่าทีของรัฐบาลโดยคุณภูมิธรรมเวชยชัย ออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องแพ่งฟ้องอาญา ของฮุนเซนและฮุนมาเน็ต พี่น้องครับ ฟ้องแพ่งฟ้องอาญาฮุนมาเน็ตที่เมืองไทยนะ มันเป็นเรื่องที่ตลกมาก ขนาดที่ไปรบกับเขาคุณยังสั่งให้ทหารหยุดยิงเลยอ่ะ คุณฟ้องแก้เกี้ยวเพราะอะไรคุณไม่สามารถไปฟ้อง ICC ได้โดยตรง ศาลอาญาระหว่างประเทศ ICC มีเงื่อนไขก็คือว่าไทยยังไม่สามารถให้สัตยาบันได้ ดังนั้นภูมิธรรมเวชยชัยก็เลยอธิบายบอกว่าเดี๋ยวฟ้องแพ่งฟ้องอาญา มันเหมือนดิ้นไปดิ้นมาน่ะเหมือนปลาไหลคปท.เลยหารือเมื่อวานคปท.กองทัพทำและสปส.ก็เลยต้องใช้ช่องทางระหว่างประเทศไง เพราะรัฐไม่ทำ ก็เลยใช้ช่องทางในนามประชาชนไปยื่นต่อ UN ให้ UN ได้รับทราบอย่างเป็นทางการ เพราะรัฐไม่ทำรัฐมัวแต่เล่นการเมืองฟ้องแพ่งฟ้องอาญาภายในประเทศ ใครจะไปจับฮุนเซนที่นั่นนะ ใครจะไปเอาซุนมาเน็ตจากกัมพูชามานะ ขนาดทหารเขารบกันอยู่คุณยังสั่งทหารให้หยุดยิงอ่ะ บริเวณปราสาทตาควายที่เขารบกำลังได้เปรียบ คุณสั่งให้หยุดยิงเขาจึงถอนกำลังออกมา ปราสาทตาควายนี่เป็นของไทย 100% แต่กัมพูชาอยากได้ ผมก็ถามไปยังฮุนเซนและฮุนมาเน็ตนะ ทำไมต้องการแค่ตาควายอ่ะ ทำไมไม่เอาควายไปทั้งตัวจะส่งภูมิธรรมไปให้ ยกเว้นตาควายที่ไม่ส่งไป เอาไปทั้งเขาเอาไปทั้งหางก็ได้นะ ไม่รู้ใครไปเจรจาหยุดยิงต้องเสียเปรียบนะ บริเวณตาควายนะก็เดี๋ยวส่งไปอยากได้มากเดี๋ยวเอาไปทั้งตัวเลย แถมตัวเมียไปด้วยและตัวผู้อีกตัวหนึ่งไปด้วย หัวหน้าคอกก็ต้องไปด้วยเช่นกันนะ ดังนั้นเนี่ย มันเกิดการเสียเปรียบในการเจรจากันมาโดยตลอดหลังจากที่ไปรับเงื่อนไขหยุดยิงโดยรับเงื่อนไขเนี่ยผมคิดว่าพี่น้องหลายท่านก็อธิบายเรื่องนี้มาค่อนข้างเยอะ ในขณะที่เรากำลังได้เปรียบทางการรบและได้เปรียบทางการที่จะต้องเจรจา พอไปหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไข ผมก็พูดกับพี่น้องมาก่อนหน้านี้ว่าเท่ากับเรายอมรับว่าสิ่งที่กัมพูชายิงมาใส่โรงพยาบาลนั้นชอบธรรม เท่ากับเรายอมรับว่า สิ่งที่กัมพูชาวางทุ่นระเบิดซึ่งเป็นต้นเหตุของความรุนแรงเนี่ยชอบธรรมใช่ไหม แล้ววันนี้มันก็สะท้อนผลออกมาแบบนั้นจริงๆที่การประชุมที่กัวลาลัมเปอร์ที่มาเลเซีย รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยขออภัยรัฐมนตรีช่วยกลาโหม ไปเจรจาบนเงื่อนไขที่ก่อนหน้านี้รักษาการนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยไปบอกว่าหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไข พอไม่มีเงื่อนไข ทั้งสองฝ่ายก็เอาปืนวางลง ต่างฝ่ายต่างเอาปืนวางลงใครได้เปรียบครับ เขมรได้เปรียบนะครับเพราะเขมรเขาชูเรื่องสันติภาพ สองเราวางปืนแต่ทุ่นระเบิดยังอยู่ไง จากที่บอกว่าหยุดยิงสองฝ่ายหยุดยิงเหมือนจะเสมอกันจากที่เราได้เปรียบยิงได้เปรียบอยู่บอกหยุดยิงเหมือนจะเสมอกันว่าต่างฝ่ายต่างเสมอกัน ฝั่งกัมพูชากำลังจะยกธงขาวภูมิธรรมไปเอาดึงลงก่อนอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยกเดี๋ยวเราจะเจรจาหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไข แล้ววันนี้เป็นยังไงครับ ไอ้ที่ไปเจรจา13ข้อ เขียนออกมาให้มันสวยเขียนมายังไงก็ได้ หยุดยิงไทยก็ไม่ได้เปรียบ ถอยกำลังวางกำลังที่จุดนั้นไทยอาจจะได้เปรียบเพราะลุกคืบเข้าไปแต่มันยังไม่เบ็ดเสร็จ แต่เป็นสาระสำคัญ 3-4 เรื่องที่กัมพูชา เขาไม่ยอมเห็นไหมล่ะ จากที่ได้เปรียบกลายเป็นว่ากัมพูชาได้เปรียบ เรื่องที่หนึ่ง ไทยบอกว่ากัมพูชาต้องถอนทุ่นระเบิดที่มาวางไว้ คุณวางปืนสองฝ่ายแล้วทำไมกัมพูชาจะไปยอมคุณนะ จากที่ได้เปรียบทำไมไม่ลบให้มันลุกคืบเข้าไปจนสร้างเงื่อนไขว่าถ้าจะหยุดยิงกัมพูชาต้องมาวางทุ่นระเบิดถอนทุ่นระเบิดก่อน มันต้องลบจนแบบนั้นไงสร้างเงื่อนไขให้กัมพูชายอมรับว่ามาถอนทุ่นระเบิดก่อนมันผิดสัญญาออตตาวาชัดเจน ทำไมไม่ทำพอไปวางปืนโดยไม่มีเงื่อนไขหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขกัมพูชาก็ไม่เล่นด้วยด้วยความเจ้าเล่ห์ของกัมพูชา กลายเป็นว่าตอนนี้ทุ่นระเบิดก็ยังอยู่ นี่ไทยเสียเปรียบนะ เพราะไทยวางปืนไง เอาเครื่องบินเก็บไว้พับไว้วางปืน แต่ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่กัมพูชาวางไว้มันพร้อมจะสังหารบุคคลนะ เราวางปืนกัมพูชาวางปืนสมมุตินะแต่กัมพูชาก็เลยหมารอบกัดอยู่แล้วเราก็ทราบ สมมุติวางปืนทั้งสองฝ่าย อัตราข่มของเราไม่มีอะไรมากเลยนะ เพราะกัมพูชาวางทุ่นระเบิดวันนี้รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยขออภัยรัฐมนตรีช่วยกลาโหมเนี่ยจึงไปเจรจาแล้วบอกว่าขอให้กัมพูชาถอนทุ่นระเบิดไทยพร้อมจะช่วย กัมพูชาก็เจ้าเล่ห์ไง ก็บอกว่ายังไม่ทำอะไรยังไม่ได้หารือมาวันนี้มาหารือเฉพาะเจรจาหยุดยิง กำลังบังคับของเราหายไปทันทีเห็นไหม แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ กัมพูชาเกิดยื้ออยู่แบบนี้ ทุ่นระเบิดยังไม่เก็บ ทุกอย่างยังวางอยู่ในพื้นที่ บริเวณแนวชายแดนไทยอยู่ ไทยก็เท่ากับเสียอธิปไตยของดินแดนไปโดยปริยายเพราะไม่สามารถเข้าไปบริเวณทุ่นระเบิดที่กัมพูชาวางไว้ ทำไมคุณไม่สร้างเงื่อนไข รบจนได้เปรียบแล้วให้กัมพูชายอมรับว่าจะถอนทุ่นระเบิด แต่นี่ไหมครับ ไปสั่งลบปืนก่อนแล้วมาสร้างเงื่อนไขทีหลัง มันเท่ากับยอมรับว่าทุ่นระเบิดนั้นชอบด้วยกฎหมาย สองเรื่องที่ยิงโรงพยาบาลอาชญากรสงคราม เราไม่สามารถบังคับให้กัมพูชา ยอมรับสภาพบังคับได้ แบบนี้มันใช้ได้เหรอ อย่างนี้พี่น้องประชาชนที่ โดนระเบิดโดนปืนใหญ่ของกัมพูชาก็ตายฟรีใช่ไหม ถึงแม้เราจะจ่ายเงิน แต่คนมันศักดิ์ศรีมันเกิดขึ้น เราไปจ่ายเงินเยียวยาเท่ากับยอมรับว่าประชาชนมีสิทธิ์ตายใช่งั้นเหรอ คุณไม่สร้างเงื่อนไขให้กัมพูชาเขายอมรับ ว่าการกระทำของทหารกัมพูชาที่เล็งเป้าสู่เป้าหมายพลเรือนเป็นการกระทำที่ผิดพลาดเป็นอาชญากรสงครามที่โลกต้องประณาม ดังนั้นเนี่ย พอคุณไม่สร้างเงื่อนไขไม่เกิดสภาพบังคับ สั่งวางปืน พูดเจรจาใครจะไปกลัว ถึงแม้เราจะมีเครื่องบิน แต่คุณสั่งบอกเครื่องบินไม่ต้องบินแล้ว ปืนไม่ต้องยิงแล้วให้วางลงทหารตรึงกำลังอย่างเดียว มันก็เข้าทางที่กัมพูชาเขาอธิบายนะ ก็ ฮุนเซนบอกว่า ไทยแน่จริงก็อย่าใช้เครื่องบิน อย่าใช้เครื่องบินมารบคำพูดของฮุนเซนเหมือนเด็กบ้านนอกเหมือนตลกนะ แต่พอแปลความก็ใช่สิ ความหมายคือว่าฮุนเซนบอกอย่าใช้เครื่องบินรบก็ใช่เพราะตอนนี้ทหารไม่อยากใช้เครื่องบินรบไม่ได้ใช้เครื่องบินรบเพราะรัฐบาลบอกว่าหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขไง มันความหมายไม่ได้ต่างกันเลย ฮุนเซนพูดเหมือนเด็กบ้านนอกตลกตลกว่า ถ้าจะรบกันจริงๆไทยอย่าใช้เครื่องบิน แต่ในเชิงปฏิบัติเนี่ย วันนี้เครื่องบินก็บินไม่ได้ เพราะรัฐบาลบอกสั่งห้ามบินหยุดไว้ก่อนหยุดการรบไว้ก่อน ปืนก็ยิงไม่ได้เพราะหยุดการรบไว้ก่อน แล้วสิ่งที่ผมอธิบายล่ะเรื่องออตตาวา เรื่องเจนีวาอนุสัญญา2อนุที่รับผิดชอบโดยสหประชาชาติออตตาวาก็เรื่องทุ่นระเบิด เรื่องเป้าหมายทางพลเรือนก็อนุสัญญาเจนีวา จะไปบังคับอะไรเขาได้ นี่สองข้อที่รู้สึกว่าเจรจาเหมือนคืบหน้าแต่เราเสียเปรียบ สามก็คือว่าอย่าลืมว่า16กรกฎาคม กัมพูชานำเรื่องนี้สู่ศาลโลก กัมพูชานำเรื่องปราสาทตาควายตาเมืองธมตาเมืองก้นเนี่ย ไปร้องที่ศาลโลกเหมือนกรณีเขาพระวิหาร แล้วเรื่องก็ยังคาอยู่ที่ศาลโลก วันที่19กรกฎาคมประเทศไทยถึงทำหนังสือไปแย้งผ่านมา3วัน ความหมายของผมก็คือว่าคุณจะเจรจายังไงรบได้เปรียบแทนที่จะบีบให้กัมพูชาไปถอนเรื่องที่ศาลโลก ใช้กำลังได้เปรียบในการรบอำนาจสูงข่มทางการเจรจาอำนาจบีบบังคับทางการเจรจา มันเกิดขึ้น แต่พอคุณไปบอกไร้เงื่อนไขแล้วเราจะไปบีบว่ากัมพูชาถอนเรื่องได้อย่างไร มันก็วางหมายเดียวกันข้อหนึ่งข้อสองเรื่องที่วางทุ่นระเบิดนั่นแหละ คุณกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาภายใต้ที่เราได้เปรียบ แล้วเสมอกันทุกฝ่าย พอดูหน้างานเราเสียเปรียบทันที คืออย่าไปดีใจว่า ฝั่งกัมพูชา เสียทหารเป็นจำนวนมาก บางส่วนก็บอก 3,000 5,000 6,000 เป็นหมื่นก็มี มันไม่ได้วัดที่จำนวนทหารอย่างเดียวไง มันวัดที่ดินแดนมันวัดการที่การได้เปรียบทางการรบ ทำไมไม่ทำให้มันเบ็ดเสร็จ แล้วสร้างเงื่อนไขการเจรจา ดังนั้นเจรจา GBC ที่กัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย มันจึงไม่ได้มีความหวังอะไรมากเพราะธงแรกที่ไปยอมรับเงื่อนไขหยุดยิงโดยไร้เงื่อนไขเนี่ย มันเป็นธงของรัฐบาลนะ ต่อให้ใครไปเจรจาก็ไม่มีผลหรอก ไอ้นี่ไม่ได้บอกว่ารัฐมนตรีช่วยกลาโหมเป็นคนดีหรือไม่ดีอะไรเพียงแต่ว่าธงของรัฐบาลไปยอมรับชักธงผิดตั้งแต่วันแรก แล้วไปสร้างเงื่อนไขเที่ยงคืนอย่างที่พวกเราได้ทราบกัน ดังนั้นธงมันถูกชักผิดพี่น้องครับ ธงมันถูกชักจากได้เปรียบกลายเป็นยอมเจรจาโดยไร้เงื่อนไข แล้วเงื่อนไขที่กัมพูชาทำผิดมาโดยตลอดล่ะ ประเทศไหนจะไปมีสภาพบังคับกัมพูชาได้ด้วยความเจ้าเล่ห์แบบนั้น ประเด็นที่สี่ที่เจรจา แล้วผมก็นั่งหัวเราะเลย ไทยไปขอให้กัมพูชา ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์ เอ้า ก็แพทองธารเป็นคนพูดนะ แพทองธารไปพูดบอกว่าไอ้ที่รบกันเพราะไทยปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ใช่เหรอ นี่มันกลืนน้ำลายตัวเอง แพทองธารบอกว่าที่รบกันอยู่เพราะรัฐบาลไทยปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์จนหมดราบคาบ แต่วันนี้เจรจา GBC ที่กัวลาลัมเปอร์มาเลเซียเนี่ย หนึ่งในข้อเรียกร้องคือ ให้กัมพูชาปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์ด้วยนั่นแสดงว่า สิ่งที่แพทองธารพูดน่ะพูดเท็จใช่ไหม ถ้าบอกปราบจริงป่านนี้เนี่ยจะมีข้อเรียกร้องนี้ได้ไงแล้วกัมพูชาก็บอกว่าไม่ยอมรับเงื่อนไขเนี่ย แล้วจะเอาอะไรไปบังคับอ่ะ สองเรื่องที่กัมพูชาไม่ยอมรับคือหนึ่ง เรื่องของทุ่นระเบิด ทั้งที่ผิดอนุสัญญาออตตาวา ไม่ยอมรับเรื่องที่สองเรื่องเจนีวาเรื่องนี้รัฐบาลไทยไม่พูดคณะเจรจาก็ไม่พูดไปเสนอเรื่อง ให้ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มันกลายเป็นรูปเอาตีนไปลูบหน้าแพทองธารนะเสนอข้อนี้ เพราะก่อนหน้านี้แพทองธารบอกว่าปราบจนราบคาบหมดแล้ว แต่ขณะเจรจาหยุดยิงไทยเหมือนไปอ้อนวอนร้องขอเขากัมพูชาฮุนเซนซุนมาเน็ตกรุณาปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์หน่อย เอ้าแล้วสิ่งที่กัมพูชาขออภัยสิ่งที่แพทองธารพูดมาล่ะไหนบอกว่าปราบหมดแล้วแล้วกัมพูชาเขาก็ปฏิเสธ เรื่องนี้ยังไม่ต้องเอามาหารือ ไทยก็ได้แค่สัญญา13ข้อเจรจาหยุดยิงคงกำลังให้อำนวยความสะดวกในการเก็บศพนู่นนี่นั่น มันเป็นเรื่องปกติในการเจรจาเลยเป็นเบสิกพื้นฐานในการพูดคุยด้วยซ้ำไป สรุปแล้วเหมือนไทยจะได้ชัยชนะนะ ออกมาแถลงประณามกัมพูชาทำนู่นทำนี่ผิด แต่การเดินนำกัมพูชาก็ยังเดินตามอยู่ดี ไทยยังเดินตาม สิ่งที่กัมพูชาทำ โดยเฉพาะทุ่นระเบิดเนี่ย ทำยังไงครับ เสนอตัวบอกจะเก็บร่วมกัน สุดท้ายกัมพูชาบอกหยุดไม่คุยเดี๋ยวค่อยคุยอีกเดือนหนึ่ง แล้วไทยได้เปรียบตรงไหน ถ้าแบบนี้กัมพูชาบอก โอเค อยากเก็บแต่ขอประเทศที่สามเข้ามาแทรกแซง ทำยังไงอะ ต้องยอมให้ประเทศที่สามเข้ามาร่วมจัดการเก็บทุ่นระเบิดอย่างนั้นเหรอ ไอ้ประเทศที่สามนี่มันทุ่นระเบิดใหญ่กว่าที่วางไว้นะ เพราะถ้าเข้ามาเขตชายแดนเนี่ย มันไม่ใช่แค่เข้ามาเก็บกู้ทุ่นระเบิด กองกำลังที่เข้ามาจะยกออกหรือเปล่ายังไม่รู้ไง ก็เป็นเงื่อนไขให้ต่างชาติประเทศที่สาม เอากองกำลังมาแวดล้อมไทยอย่างนั้นเหรอ คือผมไม่แน่ใจทางการทหารเขาคิดกันยังไงแต่ผมนั่งฟังวันนี้ที่แถลงผมตกใจว่าเฮ้ย สองเรื่องสำคัญเรื่องทุ่นระเบิด เรื่อง เจนีวาเรื่องโรงพยาบาลไทยเสียเปรียบอ่ะ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ไทยควรได้เปรียบในการที่ต้องเจรจาเรื่องนี้เพราะเราประนามบอกว่ากัมพูชาทำผิดอนุสัญญาทั้งสองฉบับ แต่ทั้งสองฉบับไม่ได้ถูกเจรจาพูดคุยในการพูดคุยเลย ดังนั้น มันเป็นชัยชนะของกัมพูชา ผมคิดอีกแบบหนึ่งว่า โอเคละการยิงกันมันอาจจะโหดร้าย เพียงแต่ว่าคุณต้องทำให้เป็นสันติภาพถาวรสิ ถ้ามันเกิดอยู่แบบนี้ถึงแม้จะหยุดยิงตอนนี้แต่ยังไม่หยุดรบนะ มันก็ยังไม่หยุดรบกัน ยังตรึงกำลังใส่กัน มันก็จะเกิดความขัดแย้งในปีนี้ปีหน้าหรือวันนี้วันหน้าก็ได้ ทำไมไม่ทำให้เกิดสันติภาพถาวรด้วยสร้างเงื่อนไขที่เรากำลังได้ดุลการรบที่ได้เปรียบ ถ้าแบบนี้มันเหมือนซุก ขยะไว้ใต้พรมไปเรื่อยๆ ภูมิธรรมเวชยชัยก็กลัวพี่น้องไม่รักก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการซุกขยะไว้ใต้พรมแบบนี้ มันอธิบายไม่ได้ครับ คุณจะเริ่มปฏิบัติการทางทหารการเมืองมันต้องสอดคล้องกันไปด้วย แต่วันนี้การเมืองไม่ทั้งไม่สอดคล้องยังถ่วงการต่อสู้ของทหารกันอีก มันทำให้ประเทศเสียเปรียบ แล้วบอกว่าเดี๋ยวไปเที่ยวชายแดนกันใครจะไปเราทุ่นระเบิดวางอยู่อ่ะ ก็เอา ทักษิณชินวัตรไปเตะตะกร้อที่นั่นสักรอบหนึ่ง แพทองธารก็เอาสามีไปวิ่งเล่นไล่จับกันที่นั่นสักรอบหนึ่งไหม ชอบนักวิ่งไล่จับกันที่หน้าทำเนียบสนามหญ้าหน้าทำเนียบอ่ะ ลองไปวิ่งไล่จับกันที่เนินบกที่ตาเมืองธมตาเมืองควายดูสักรอบอ่ะ ดังนั้นเนี่ยเราเหมือนชนะแต่มันซ่อนไว้ด้วยทุ่นระเบิด มันไม่ได้เปรียบทางดินแดนนะ ไม่ได้เปรียบทางอธิปไตยมากนักทั้งที่มันควรจะได้เปรียบมากกว่านี้ไง ดังนั้นผมจึงคิดว่าการเจรจา GBC ครั้งนี้ ไทยเพลี่ยงพล้ำทางการเมือง ไทยโดนกัมพูชาเล่นแง่พอพูดถึงทุ่นระเบิดเขากลับบ้านเลย ทั้งน่าจะเป็นเรื่องแรกที่ต้องจัดการในนาม กองทัพและในนามรัฐบาลไทยแต่เขาก็ต้อง คือเราไม่มีสภาพบังคับอ่ะ ก็คุณสั่งทหารให้วางปืนสั่งกองทัพเรือห้ามเอาเรือออก สั่งกองทัพอากาศว่าห้ามขึ้นบิน มันก็โล่งทันทีสภาพบังคับไม่เกิดขึ้นเสมอกัน0-0ทันที ดังนั้นนี่วิธีการแบบนี้เจรจายังไงก็เสียเปรียบเขา แทนที่จะก้าวหน้าลุกล้ำไปมากกว่านั้น ดังนั้นพี่น้องครับ สถานการณ์ตอนนี้ในพื้นที่ชายแดนและสถานการณ์ของรัฐบาลเนี่ย ชายแดนก็ทหารเขาก็ตรึงกำลังกันอยู่ พวกเรารวมพลังแผ่นดินคปทสปปสเนี่ย ทุกวันก็ยังช่วยอยู่ในพื้นที่ชายแดน นะครับยังมีทีมงานของเราที่อยู่ในพื้นที่นี่ ส่งเสบียงอาหาร ส่งตรงไปยังทหารโดยตรงก็มีส่งไปศูนย์อพยพก็มี ก็ทำกันอยู่อย่างขยันขันแข็ง พรุ่งนี้ก็จะสนับสนุนเรื่อง อาหารของพี่น้องมุสลิม ทหารมุสลิมที่ไปรบอยู่ที่นั่นเนี่ย ก็มีจำนวนหนึ่ง นะครับคนไทยเชื้อสายมุสลิมเป็นทหารเนี่ยดังนั้นเนี่ยมีครัวมุสลิม พรุ่งนี้ทางทีมงานที่ อยู่แนวชายแดนของเราก็จะเปิดครัวมุสลิมเป็นอาหารฮาลาล นะครับแล้วก็ไปส่งให้ทหารที่อยู่ที่นั่นการช่วยเหลือยังคงดำเนินการเพื่อสนับสนุนแนวหน้าบางท่านยังกลับไม่ได้ พี่น้องประชาชนบางท่านอพยพกลับไม่ได้ ผู้ป่วยติดเตียงคนเฒ่าคนแก่นอนอยู่ที่โรงพยาบาล สิ่งที่จำเป็นที่สุดคือแพมเพิร์ส เพราะโรงพยาบาลขาดแคลนเป็นจำนวนมากผู้ป่วยติดเตียงที่มานอนอยู่โรงพยาบาล เกือบ 1,000 คน สำรวจทุกศูนย์เนี่ย แพมเพิร์สวันหนึ่งใช้กี่พันนะพี่น้องครับ แพมเพิร์สวันหนึ่งใช้หลายหลายพันต่อเฉพาะจังหวัดเดียวนะ เพราะคนหนึ่งใช้ 2-3 ชิ้นนะ ดังนั้นเนี่ย พวกเราก็ยังช่วยเหลือสนับสนุนไปยังพื้นที่ส่วนปฏิบัติการของพวกเราหลังจากได้ฟังคำแถลง GBC วันนี้ก็เดี๋ยวมีการประชุมหารือกันเป็นคณะแล้วก็เดี๋ยวกำหนด ทิศทางกันต่อไปแต่ที่แน่ๆก็อย่างที่ประกาศไปว่ารอบหน้าเดี๋ยวเดินกันมาที่ทำเนียบรัฐบาล มาอยู่ที่นี่เป็นเพื่อนกัน